พ่อโตบนเรือ สองเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วทำอะไรบ้างก่อนจะเข้าไปสู่ประตูสวรรค์เขาเรียกประตูสวรรค์ ประตูศักดิ์สิทธิ์ประตูสวรรค์ ให้เราจุดธูปแค่5 ดอกพอ5 ดอกบอกเทวดาฟ้าดินขอผ่านไปหาหลวงพ่อโตสัมปกง เมื่อเข้าไปแล้วทำอย่างไรเข้าไปแล้วก็จุดธูปเทียนอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตตามปกติ นะด้านในมองให้ดีจะเห็นกำปั่น2 ลูกนะกำปั่นนั่นคือหีบสมบัติหลวงพ่อโต นะใช้ กระเป๋าสตางค์ของเราก็ได้นะ วางไว้แล้วก็โกยใส่กระเป๋าเป็นเคล็ดลับ นะ เสร็จแล้วกลับมาก่อนจะกลับให้ไปลั่นระฆังดังๆนะให้มากกว่าอายุของเรา นะดังสั่นไปดังไปเรื่อยนับไปเรื่อยให้ดัง พร้อมแล้วหันหน้าหาหลวงพ่อโตสัมปกงพร้อมๆกัน บอกหลวงพ่อโต สิ่งที่เราอธิษฐานจิตบอกหลวงพ่อโตก็ขอบารมีขององค์หลวงพ่อโตสัมปกงปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตของเรา ให้มีพลังมีพลานุภาพในการประกอบสัมมาชีพ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว มาวัดกัลยาแล้วเฮง ดังๆพร้อมๆกัน มาวัดกัลยาแล้วเฮง มาวัดกัลยาแล้วรวย มาแล้วเฮง มาแล้วรวย นะ
ทุกคนมื้อนี้ มาต่อที่วัด กัลยาณมิตรแม่นบ่ กัลยาณมิตรเนาะ มีตลาดนำ
ไปวัดอรุณวรคังนะครับลงเรือที่นะครับรถจอดไว้ที่นะครับไปวัดอรุณวรคังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ ไปวัดอรุณวรคังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นะครับรถจอดไว้ที่นะครับไปวัดอรุณวรคังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่เลย
โอ้เย็นเย็น
ไปวัดอรุณวรคังนะครับซื้อ
ฝนตกอีกแล้ว
ขอเชิญเจริญพรโยมนะที่หลบแดดหลบฝนหลบฝนก่อนได้ ด้านซ้ายมืออาตมามีเต็นท์อยู่มีเก้าอี้นั่งนะมีน้ำดื่มนะ แล้วก็วิหารน้อยก็เข้าไปข้างในได้ ศาลาวายต่างๆก็ที่ลง
ไอ้รองเท้าคู่นี้ใส่ฝนตกไม่ดีเลยว่ะ
เรา ที่เรารู้ว่าพิรุณนะพิรุณ พระพิรุณ พิรุณแปลว่าฝนเอง ฝนแปลได้หลายศัพท์นะบาลี แต่ว่าพิรุณเนี่ยเราก็ว่ารู้จักกัน พระพิรุณ นำบันดาลให้ฝนตก ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์และฮินดู พิรุณ แต่ทางวิทยานะ ศาสนาไม่มีแล้วหมด มีน้ำให้รับประทาน วิหารน้อยซ้ายมืออาตมาภาพก็ขึ้นไป
แว่นตา พวงกุญแจนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีพวงกุญแจอยู่นะ ยังไม่มีใครมารับเลยนะ มีทั้งพวงกุญแจบ้าน พวงกุญแจรถยนต์ ถ้ารถยนต์